สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเป๊ปเปิดใจถึงวิกฤตผู้เล่นเจ็บพร้อมกระตุ้นทีมรับมือความท้าทายเป๊ปกวาร์ดิโอลายอมรับว่าปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บส่งผลกระทบต่อทีมอย่างมากในช่วงนี้นะครับแต่ว่ายังคงเชื่อมั่นในทีมและกระตุ้นให้ผู้เล่นยอมรับความท้าทายเพื่อสร้างความสำเร็จในฤดูกาลนี้ซึ่งบอสเป๊ปเขาได้กล่าวแบบนี้ว่า ทางแก้ก็คือให้ผู้เล่นทุกคนของผมกลับมาสู่ทีมแต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นไปไม่ได้และผมคิดว่าสถานการณ์นี้ยังคงอีกยาวนานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เซนเตอร์แบ็กกลับมาสี่คนแต่ว่าพวกเขาก็ต้องวนเวียนกันจากการฟื้นฟูร่างกายกับการลงสู่สนามและกลับมาที่การฟื้นฟูอีกครั้งพวกเขายังต้องการเวลาเล่นและเวลาซ้อมเพื่อปรับตัวแต่ว่าเราต้องเรียกใช้งานพวกเขาทันทีเพราะสถานการณ์บังคับทีมแพทย์ของเราและนักกายภาพของเราทำงานกันอย่างหนักมากในฤดูกาลนี้มากกว่าที่ผมเคยเห็นมาแต่ว่าความจริงก็คือเรามีผู้เล่นให้หมุนเวียนไม่มากนักในช่วงเวลานี้ผมขอบอกกับพวกเขาว่าอย่ารู้สึกเสียใจแต่ให้ยอมรับความท้าทายนี้มันยากขึ้นแน่นอนแต่ว่าสุดท้ายเราอาจจะภูมิใจกับการที่เรารับมือกับปัญหาเหล่านี้ได้มากกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาในตำแหน่งที่เรามีในตอนนี้นอกจากแม็กอาร์ตี้แจ็คกิลิตและเทเลมี่โดกูรวมถึงคนอื่นๆมาจากอะคาเดมี่ทั้งหมด และมันจะเป็นแบบนี้ต่อไปอีกประมาณสามสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนข้างหน้ามันไม่ใช่เรื่องที่โชคร้ายแต่ว่ามันคือความเป็นจริงของชีวิตบางครั้งสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นและเราต้องยอมรับมันนี่คือความท้าทายสำหรับผมผู้เล่นของเราจะพยายามฝ่าฟันมันไปด้วยกันดังนั้นทุกทีมไม่ใช่แค่แมนซิตี้เท่านั้นที่ต้องการให้ผู้เล่นทุกคนฟิตและพร้อมลงสนามแต่ว่าน่าเสียดายที่ตั้งแต่แรกมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้และผมก็คิดว่ามันคงเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแต่ว่าเราจะทำให้มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามแต่พวกเราก็จะพยายามนี่นะครับเป็นคำกล่าวเปิดใจของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับพูดถึงวิกฤตที่ผู้เล่นบาดเจ็บพร้อมกันหลายๆคนนะครับ มาดูข่าวที่สองเป๊ปย้ำลุยอิสคือแข้งคนสำคัญเสียดายที่ต้องโดนใบแดงเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับได้ออกมาเน้นย้ำถึงความสำคัญของลิโก้ลุยอิสหลังเจ้าตัวถูกแบนจากเกมที่เสมอกับคริสตัลพาเลซอดช่วยแมนซิตี้ในการดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและยังได้กล่าวถึงในการเตรียมทีมนัดสำคัญในศึก ยู ซี แอล กับยูเวนตุสวันพุธนี้เป๊ปได้กล่าวถึงลุยอิสว่าริโก้สำคัญกับเรามากๆมันน่าเสียดายที่เขาจะไม่ได้ลงสนามในเกมหน้าและทุกคนก็รู้เหตุผลอยู่แล้วเรามีเวลาฟื้นฟูผู้เล่นอีกแค่หนึ่งวันโชคดีที่เราแข่งวันพุธและยูเวนตุสคือยอดทีมในเซเรียอาเราจะพยายามทำผลงานให้ดีในสนามของพวกเขาเราไม่มีทางเลือกมากนักผู้เล่นหลายคนเพิ่งกลับจากการฟื้นฟูร่างกายแล้วต้องลงสนามทันทีพวกเขายังไม่ได้ซ้อมเต็มที่ด้วยซ้ำผมบอกพวกเขาเสมอว่าอย่ารู้สึกเสียใจกับสถานการณ์แต่ยอมรับมันและสู้ต่อไปจนจบฤดูกาลแต่ว่าในฤดูกาลนี้อาจจะยากลำบากสุดท้ายแล้วมันอาจจะทำให้เราภูมิใจก็ได้ นี่นะครับบอสเป๊ปก็ได้กล่าวถึงทางด้านลิโก้ลูอิสนะครับรวมถึงลูกทีมคนอื่นๆนะครับว่าอย่าเสียใจกับตอนนี้นะครับ เพราะว่า สุดท้ายแล้วแมนซิตี้ของเราอาจจะภาคภูมิใจมากกว่าฤดูกาลไหนๆก็เป็นได้นี่นะครับอารมณ์ประมาณว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะฮะมาดูข่าวอีกหนึ่งข่าวนะครับเรือเตรียมต้อนรับเอเชเวรี่สู่พรีเมียร์ลีกหนึ่งมกราคมนี้รายงานล่าสุดนะครับทางด้านเคลาดิโอเอเชเวรี่กองกลางอนาคตไกลชาวอาร์เจนตินาวัยสิบแปดปีนะครับที่จะอายุสิบเก้าปีในวันที่สองมกราคมนี้นะครับตอนนี้นะครับได้เตรียมเก็บข้าวเก็บของเพื่อเตรียมเดินทางมารายงานตัวที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งมกราคมนี้อย่างแน่นอนแล้วนะครับเจ้าตัวนะครับยังพร้อมตบเท้าฝึกซ้อมในทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาทันทีเพื่อเตรียมปรับสภาพร่างกายให้พร้อมลงสนามในพรีเมียร์ลีกให้เร็วที่สุดหลังจากที่เจ้าตัวได้ลงนัดสุดท้ายให้ลิเวอร์เพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วในนัดที่เอาชนะโรซาริโอเซนทรัลไปสี่ประตูต่อศูนย์เมื่อเช้านี้นะครับเอเชเวรี่นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองกลางที่เรียกว่ามีอนาคตไกลมากๆนะครับยังเป็นตัวจริงในทีมชุดใหญ่ของอาร์เจนตินาในยุคปัจจุบันด้วยที่สำคัญนะครับเจ้าตัวเนี่ยอาจจะมาแทนที่ของทางด้านโรดี้ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับยังไงก็ตามนะครับวันที่หนึ่งมกราคมนี้นะครับหลังจากที่น้องนั้นได้เดินทางมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อที่จะรายงานตัวนะครับก็ขอให้ปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้เร็วไวนะครับอ่ะเอาละครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรพูดคุยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ